สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ 12 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เล่าฝันดี ปู่เราก็เลยสิมาเว้าเรื่องความฝันสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขมื้อนี้จากปู่วัดป่าอุดรนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะและก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมค่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาบัดนี้นะคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดร ในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่มาติดตาม <laughs> คือเก่าแล้วค่ะปู่มันก็ใกล้เข้ามาทุกมื้อแล้วค่ะปู่เลยมาติดตามถามข่าวนี่แหละค่ะปู่ปู่ได้ฝันเพิ่มเติมอะไรบ่คะปู่คะ
ก็นี่เลขฝันนั่นล่ะเมื่อคืนนี่ก็เลย
ค่ะ
มาก็ฝันก็เลยฝันอยู่
ค่ะ
ฝันไปเห็นนั่นที่แรกเห็นนั่นหมู่ก่อน
ค่ะ
ฝันเห็นหมู่มันยกเขามันสิอุ่นเขาไหมเอ้ามันฝันดีแต่ว่านั่นน่ะ
อืม
ยกเขาใส่หวดใส่มวยนี่ไหมใส่หวดหนึ่งเขานี่ไหม
ค่ะ
ยกเขามันเกี่ยวลงมาอุ่นแต่ว่ามันดังไฟเตากันอยู่ทางตารางมันเกี่ยวลงมาอุ่นทางตารางพะนะ
ค่ะ
เป็นเมื่อวานนี่ก็ลงตัวเลขไปอยู่เด้เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
ค่ะ
แต่มันสิมาตัวเลขตัว050นี่บ่ซั่นนี่เพราะว่าเห็นหมู่ยามใดมันมีมันก็เคยมันแต่ว่ามันเป็นมันเลข5แล้วว่าแต่ว่าเลข5แล้วแต่ว่านี่มันยกเข้าใส่หวดใส่หวดทางเขาแหม
ค่ะ
มันก็เป็นกลมๆมันสิบ่แม่นตัวนี้บ่สิมาเน้นตัวนี้บ่ซั่นนี่ตัว5005นี่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
เพราะเราสิเห็นมันยามใดมันจะออกจังซี่ล่ะออก50นี่ล่ะเลขก็เลย05นี่ล่ะ แต่เมื่อคืนนี่เพิ่นฝันเห็น มันจกเข่าใส่หวดที่มัน นึ่งข้าวว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าแฮง อยู่ตารางเด้หม่องมันสิมานึ่งอยู่ตาราง
จ้ะ
ดังไฟดังหยังอยู่ตาราง มันฝันสองตอน
ค่ะ
ตอนที่แรกนี่ก็นี่ล่ะฝันเห็นหมู่นี่ล่ะอ้าวก็ฝันเห็นเขานึ่งข้าวสิว่ามันเลขเข้าบ่จังซี่นะ
อืม
จะฝันดี ดีแท้ซั่นเด้
จ้ะปู่
แต่มันเข้าปู่ก็ว่ามันสิเข้าตัวโลกหมู่บ้านนี่แหล้วตัว05นี่ล่ะ
ค่ะ
เห็นหมู่บักนี้ยามใดมันจะเป็นจังซั่นแล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดแบบให้เห็นจังซี่นะมันยกเข้าใส่หัวมันเห็นเข้าจังซี่มันก็สิเป็นเลขเข้าแล้ววะ บัดนี้ปู่ก็เลยฝัน ต่อไปอีกแล้วบัดนี้ก็เลยไปฝันไป เห็นวัดอยู่บ้านอีกไหมมีแต่แนวฝันดีๆจังว่า
อืม ค่ะปู่
เห็นวัดอยู่บ้านอีกมัน ไปเห็นสาวัดนั่นไหม
ก็เอาสาว่านี่ปู่เคยฝันเห็นตอนนั้นที่ปู่บ่ได้บอกมันออกสามตัวบ่แม่นบ่คะแม่นอันนี้บ่คะปู่
แมนข้างกันนี่ล่ะอยู่ข้างกันนี่ล่ะเป็นอยู่คู่สานี่ล่ะ
ค่ะ
งวดนั้นมันออก งวดนั้นมันออก519
ค่ะ
งวดนั้นมันออก3ตัวตรงๆเลยล่ะ
แม่นค่ะปู่
มันออก519งวดนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ปู่ฝันไปเห็น บ่ทันได้ขึ้นไปทั้งคู่สาเนี่ยอยู่ทั้งไก่อยู่คือกันแต่ว่าบัด มีน้ำอยู่แล้วก็มี พระพุทธรูปยืนไหม
ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปยืนอยู่ กับน้ำมันไหมอยู่คู่สาหลังเป็นคู่สาต่ำๆนะ
ค่ะ
เห็นพระพุทธรูปเอ้า โอ้ฝันดีตัวนี่สนอกกูเมียขึ้นหน้า
ค่ะ
เห็นพระพุทธรูป นี่ล่ะก็เพียนสานี่ล่ะเอ๊ะปู่ก็เลยว่าตัวนี้มันสิ บ่ได้ตีเอาบ่ตัวนี้ซั่นนี่
ค่ะ
ถ้ามันปู่ก็เลยจำได้เอ้าเจ้าเก่าก็มันอยู่หม่องนี้สาหม่องนี้งวดนั้นก็เคยให้ถือ3ตัวนะตัวดอก ไอ้งวดนั้นมันให้519ว่ามันออก519
ค่ะปู่
เห็นอยู่หม่องนี้ละ
สามตัวตรงๆแล้วค่ะงวดนั้นน่ะ
แต่ว่าวันหนึ่งปู่ก็ฝันเห็นคือกันเด้ว่างวดที่ผ่านมาฝันเห็นอยู่10มันเด้
ค่ะ
ปู่ก็เอาลงน้ำเด้ตัวนี้519ปู่ก็บ่ได้ตัดออกให้
ค่ะ
ถ้ามันตัดออกกัน1519ก็แต่ว่า7กับ1มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะปู่
แต่มันตีจับออกให้ก็ที่เป็นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็บอกคักๆอยู่ดอกเพิ่นก็บอกตั้งแต่อันว่ามันสิออกพ.ศ.ใหม่พุ่นเนาะ
ค่ะ
มันก็ไปเข้าตัวนั้นอยู่ นี่ล่ะปู่ก็ฝันนี่ล่ะฝันเป็นสองเทียสองตอนฝันเทียเดียวล่ะแต่ว่าเป็นสองตอน
ค่ะ
ก็ฝันดีส่วนใจเนาะบัดนี้สนุก
ค่ะ
แต่ว่าหวดแต่ปีกายนี่ปู่ฝันเห็นลักษณะแบบนี้ล่ะพระพุทธรูปผู้เสียงวดนั้นสามตัวตรงๆเด้
แม่นค่ะปู่
โอ้งวดนั้นเห็นงวดนั้นมันเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นสี่องค์อะนะ
ค่ะ
งวดนั้นเห็นสี่องค์ ปู่ก็เลยตีว่าอีหยังล่ะงวดนั้นมันออกปู่ตี594หรือ549นี่ล่ะงวดนั้น
ค่ะ
เห็นพระพุทธรูปจังซี่ล่ะเพราะว่าฝันดีตัวนี่สนุก เพราะว่าปกติหม่องหันมันควรจะบ่มีพระพุทธรูปเด้เพราะว่าจะว่าบ่เป็นนางเป็นยืนนะเป็นพระยืนไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระยืน ยืนมันมีน้ำก็บ่เลิกดอกน้ำเพราะเพียงแค่นี่ละท่วมเพิ่นนะ
ค่ะ
เอ๊ะฝัน จังซี่เนาะคันแม่นปู่ได้ขึ้นไปเทิงคู่สายเหยียบน้อยนั่น มันสิเป็นออกงวดนั้น661มือวันคู่เลยวันจะไว้งวดนั้นออกอยู่นี่ละติดกันนี่ละ
ค่ะ
งวดนั้นออก61งวดที่ปู่บอกว่าคันเห็นพ้นนั่นนี่เพิ่นมีศาลอยู่หั่นนี่มันสิออกบ่61กับ16กันนะ
ค่ะ
งวดนั้น รอกันนี่ล่ะเอ๊ะเพิ่นแสดงว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นมาให้ ทั้งบนทั้งล่างบ่ซะนี่
ค่ะ
นี่ล่ะปู่ก็เลยเอาตัว นี้ล่ะตัวเคยให้ถือเนี่ยตัว519นี่ล่ะ แต่ว่ามาเปรียบเทียบใช้กับบ้านเลขที่แล้วมันผิดกันแต้มเดียวนึงเด้ คือมันเป็นสิมาย้ำตัวนี้ซะนี่บ้านเลขที่ก็1169แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะปู่
เนี่ยอันนี้ก็519เนี่ยมันผิดกันแต้มเดียวนึงไหม
ค่ะ
เอ๊ะปู่ว่า มันสิออกได้เนาะบัดนี้ปู่ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเพิ่นมาให้จังซี่นะเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เพราะว่าตัวบ้านเลขที่มันก็ไปถามมื้อนั้นก็169แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
บัดนี้ตัวหม่องนี้ปู่เคยให้ออก3ตัวตรงๆก็519บัดนี้
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นมาย้ำตัวเลขเด้นี่ปู่ว่าเนาะ เพิ่นมาย้ำตัวเลขให้นะ
ค่ะ จ้า
เพราะว่าเลข บ้านเลขที่นั่น169นั่นปู่บ่ได้ตัดออกให้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ถึงมันสิมาออก19นี่ก็บ่แน่เด้นี่ก็ได้ เพราะว่าปู่เพิ่นจังได๋มาฝันเห็นจังซี่นะ
อืมค่ะปู่
ก็ที่มีตัวนี้ล่ะนี่ก็เลยจะบอกว่าเพราะว่าต้องอย่างนั้นก็ที่มันมาบ้านเลขที่กันเพราะนั่นก็สิเป็นตัว519เนี่ยสองคูณน่ะ
ค่ะ
ตัวบ้านเลขที่มันก็169แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ลงไปเพิ่นเห็นนำอีกโลดเพิ่นต่อไปเพราะว่ามันเพราะท่านเพิ่นบ่ให้มาเกี่ยวกันจังซี่ดอกแล้วก็ตัวหม่องปู่เคยให้ถือ3ตัวตรงๆก็519นะ
ค่ะ ค่ะ
ตัว แต่ว่าตัวเป็นพระพุทธรูปนี่ ปู่ก็อยากตีออกนำอยู่ เพราะว่างวดนั้น มันออก94หรือ49เนาะงวดนั้นแหม แต่ว่าก็เอาไว้เบิ่งจักโตเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่สาแต่ว่าที่จริงกันตีน้ำสาเนี่ยมันก็ต้องเป็น4แล้วสานี่ เพราะว่าพระพุทธรูปเพิ่นก็ต้องเป็นเก้าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แล้วกูว่ากันมันนั่นก็เอาไว้94นำจักคู่ก็ได้
94ครับปู่
94
ค่ะ
กันเป็น3ตัวกับเลขบ้านเลขที่นั่นละ169 แล้วก็519นี่ละ
ค่ะ
ที่มองปู่ฝันเมื่อคืนนี่เพราะว่าเห็นมองหันหน้า
ค่ะ
คันแม่นบ่ซั่นก็สิเป็นคันตีเป็นน้ำสาก็สิเป็น กับพระพุทธรูปนี่ก็ที่พระพุทธรูปเป็นเก้าสาก็ต้องเป็นสี่จังซี่นะ
ค่ะ
คันตีออกสองตัวว่า แต่ว่าหวดนั่นนี่ปู่ฝันลักษณะแบบนี้นี่ แต่ว่าจำมันบ่ได้จักองค์แต่ว่าเห็นหลายองค์เด้
ค่ะ
แต่ว่าหวดนั้นจำได้ชัดเจนเลยหวดนั้นที่มันออกสามตัวตรงๆกัน เห็นสี่องค์หวดนั้น ปู่ก็ตี นี่ว่ามัน549หรือ594แล้วหวดนั้นมันออกแต่ปีกายตัวเนาะ
ค่ะ
หวดนั้นมาตรงๆเลยดิ คือมันที่มาตัวนี้อีกกันบ่ก็บ่แน่นี่ก็เลยเพราะว่านี่ก็เลยแต่ว่าปู่ก็เลยตีว่าพระพุทธรูปนี่เพิ่นต้องเป็นเก้าสาก็เป็นสี่นะ
ค่ะ
ที่ คันว่า แต่ตัวฝันเห็นหมู่นี่ จันแม่นเพิ่นสิมาย้ำตัว05นี่ว่ามันสิเข้าแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเห็นเขามันฝันดีหมดแม่ฝันเห็นหมู่สิหนึ่งเขาแม่ แต่
ฝัน
เขาก็เห็นหมู่ผู้นี้นี่ แม่นว่ามันบ่หนึ่งเขาเห็นมันยามไหนมันก็ออกแต่เลข50 05นี่ล่ะ
อืมค่ะปู่
ผู้จำได้แต่ว่าเมื่อวานนี้ผู้ให้ลงเลข05เนาะ
ค่ะปู่
05นี่เน้นล่างเลยก็ได้เขียนลงล่างเลยก็ได้เพราะว่า มันเอาลงมาถึงทางล่าง
ค่ะ
มันหนึ่งทางล่างนะ
จ้า
อยากเฮ็ดให้เห็นหลาย อยากเอาเข่าซกแค่หวดแล้ว ปกติคนที่ย่างถือหวดลงมาแม่นบ่
ค่ะ
นี่มันโยนหวดลงก่อนแม่จังย่างลงมาตั้งข้างหม้อแม่
อืม
โอ้ปู่ว่าเอ๊ะเฮ็ดให้แปลกๆย่านบ่ได้ย่ำล่างให้บ่ซั่นเด้
ค่ะ
ปู่เลยว่าเอ้าต้องแม่นล่างคักๆ05นี่ซั่นดอก
ค่ะปู่
เขียนลงให้เพิ่นเลยว่าบอก05นี่เป็นล่างแท้ๆล่ะ
ค่ะ
คันมันกลับก็สิเป็น50นั่นล่ะ
ค่ะปู่
เพราะว่าเมื่อวานนี่ปู่ลงเลขตัวนี้เพิ่นก็ให้เกี่ยวนะ
ค่ะ
แสดงว่าตัวนี่สิเป็นทุ่มบ้านเลขที่เลยครับอยู่ศาลนี่สิเป็นเลขบนว่ากูว่า
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นมาลักษณะแบบที่ว่ามาย้ำแบบย้ำให้ตัวเลขให้น้อยๆนะ
จ้า
ย้ำตัวเลขให้น้อยๆตัวนะแต่ว่าเมื่อบ้านเลขที่ปู่ก็บอกแล้วเนาะตัว169นี่เนาะ
ค่ะปู่
เพราะว่าแสดงว่าเพิ่นมาย้ำที่เป็น519เนี่ยปู่ว่า
ค่ะ
นะปู่ก็เลยตีออกอีกคู่หนึ่งนำมี94นี่ล่ะเพราะว่าพระพุทธรูป เพิ่นก็สิเป็นเก้าน้ำเก้า แต่ว่าเห็นหลายองค์ปู่นับบ่ได้เลยเห็นหลายองค์
ค่ะ จ้าปู่
แต่ว่าปู่ก็เลยตีเอาสาใช่ละสาก็ต้องเป็น4นะ
จ้า
ก็เลยสิเป็น94โอ้ฝันดีทั้ง สองตอนเห็นวัดเห็นว่าแท้จะเห็นหมู่ความนะ
อืมค่ะปู่
ของดีเพิ่นคล้ายๆแบบมาย้ำตัวเลขสิให้บ่ให้หลายตัวไปจังซี่แหม
ค่ะ
ให้ย้ำแบบให้ FC เพิ่นบ่ต้องได้ลงทุนหลายแบบที่ว่าให้เอาแบบแข็งๆรถออกมาก็คือ แตกโป้งรถนะ
จ้า
กูว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าตัว57นี่ก็มักผู้ก็มักอยู่เด้เพราะว่า เมื่อวานนี่ก็ลงไปแล้วล่ะแต่ว่าคัน เห็นมันจะมันมีสลับหาเลขติดหามันสิมีอยู่57กับ05นะ
ค่ะปู่
แต่ว่าปู่ว่าเต้นเห็น05ลับตัวเดียวละเม็ดเดียวโลดละ ตัวอันลงตารางนี่เพราะว่ามันโยนหัวเข่าลงแม่มันจะมาข้างทางใต้แม่
ค่ะ
เน้นใส่รางรถตัวนี้
อืม05นี่เส้นรางแล้วนะคะปู่
เน้นใส่รางรถ
จ้า
คันแม่นเพิ่นกลับก็50
จ้าปู่
กลับไปนำมาเที่ยนั้นมันเป็นเลขฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาเน้นคู่นี่ล่ะวันที่ปู่ว่า
ค่ะ
เพราะว่าคันแม่นเฮาตีไปก็มันจกเข่านี่มันก็จกเข่าใส่หวดมันก็กลมๆเนาะ
ค่ะ
ซ้ำว่าเพิ่นว่าให้เลขเข้าแล้วบ่แล้ว งวดนั้นปู่ก็ฝันลักษณะนี้ตัวแบบที่ว่าคนหนึ่งเข้าไว้แล้วคือบ่มาใส่เอานะงวดนั้นก็โอ้ยสามตัวแตกหมดตัว
ค่ะ
เอาไปสองกองงวดนั้น งวดนี้เห็นเข่าสิจกเข่าใส่หวดนะโอ้ อันปู่ฝันลักษณะแบบนี้มันฝันดีตัวนี่ซั่นเนาะ
จ้า
แล้วมาย้ำเห็นหมู่บักนี้เห็นหมู่บักนี้ยามใดมันสิออกแต่5005นะ
ค่ะปู่
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ใกล้ได้ได้เวลาพอดีค่ะปู่
นั่นล่ะซุมนี่ก็เป็นเน้นบนเด้อ
จ้า
มันมีอยู่ ห้าเทีย มื้อนั้นปู่เห็นเด็กน้อยอยู่คือเนาะ
ค่ะ
อยู่คือนี่มัน แต่ว่ามันเป็นเลขติดแปด ถ้าเทียบมันมาเป็นปลามื้อนั้นแหม
ค่ะปู่
เอาเป็นตัวนั่นไปนำแม่เด้อเพราะว่า ก็ฝันดีอยู่คือกัน คันมันบ่เป็น78มันก็เป็น77เด้อ
77บ่ค่ะปู่
77กับ78มื้อเป็นเห็นปลากับเด็กน้อยนะที่เด็กน้อยเอาอยู่ทั้งคืนแหม
ค่ะ
อายุวัดคือกันนี่ก็เลยเพราะว่าเอาไว้อีก
ค่ะ
จักสองคู่
ค่ะ
7 78กับ77นะ
ค่ะ
มันก็อาเทียบเพราะว่ามีแต่ฝันดีสุหมองนะเห็นแต่อยู่วัดนะ
ค่ะ
เอาไว้นำนี่ก็ได้ก็จะเป็นโต อาจจะมันมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจังเพิ่นเน้นเมื่อคืนนี่ปู่ก็ว่าแม่นนี่ล่ะโต นี่ล่ะโตบ้านเลขที่นี่ครับโต519นี่ล่ะ
ค่ะปู่
ก็นั่นก็ ดวงมีก็ที่ได้น้ำปู่หรอกเพราะฝันดีไหมเมื่อคืนนี่ไหม
ค่ะ
ฝันดี เอาในเวลาแล้วปู่ก็สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะ
ให้มีโชคมีหมานทั้ง FC แอดมินละ ฝันดีเมื่อคืนนี่ก็เลยฝันเห็นวัดเห็นว่านี่ก็โอ้ฝันปู่ว่าฝันเห็นดีอยู่
ค่ะ
ให้มีโชคมีหมานสุขสุขคนเฮงๆปังๆเอาให้
ค่ะ
FC เพิ่นก็เลยก็แชร์นำนี่ก็เลยก็มีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
ให้ FC เพิ่นกดให้นำกดไลค์กดแชร์นำนี่ก็เลยโอ้ปู่ฝันดีเมื่อคืนนี่
จ้าปู่
เอาลงให้เพิ่นเห็นนี่ก็เลย
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานได้จับเงินแสนเงินล้านสุขสุขคนเด้อเด้อ FC แอดมินเด้อ
จ้าปู่ขอบคุณค่ะปู่
เอาเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะ ปู่เล่ากะ มาเน้นย้ำตัวเลขด้วยค่ะเพราะว่าปู่เล่ากับฝันดีนะคะพี่น้องคะฝันดีมากๆเลยนะคะเอามื้อนี้นะคะตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรค่ะ519 169 94 78แล้วก็77นะคะ0550แต่ว่า0550นี่ปู่ระวังให้เน้นล่างนะคะพี่น้องคะ เน้นล่าง0550นะคะเพราะว่าปู่เราเคยฝัน เห็นหมู่ผู้นี้ เลขมักซิมาตัวนี้ทุกเทื่อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องด้วยแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณก่อนที่สิลงทุนนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมีความเสี่ยงสูง ตัวเลขตัวใดก็เข้าได้หลุดตัวใดก็หลุดได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเข้าได้ทุกตัวนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์หลุดได้ทุกตัวคือกัน ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ